สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อ EP 2 กันนะครับ เอาใหม่ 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 กดไหนนะ เอ้ย ไม่ใช่เกิน ต้องไปดูแมปของเราก่อนนะ ไปดูแมปของเรา ใช่ ใช่ ไม่ใช่ นี่ตรงนี้นะ นี่ ต่อ EP 2 นะ จะไม่อยู่ตรงนี้นะ เรากดเข้าไป แต่กดตรงนี้ ว่าเซลตรงนี้ กดเปิดเซล แล้วเราจะใส่ Robux เท่าไหร่ก็ได้ เอาสักหนึ่งแล้วกัน หนึ่งอะได้ หนึ่งนะ เสร็จใช่ไหม แล้วเราก็เข้าไปใน Roblox ใช่ไหม ก็พิมพ์ว่า please please donate แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จใช่ไหม ก็ปิดก่อน แล้วเราก็ไปตรงนี้ นี่นะ แล้วก็กดสร้าง เนี่ย มันจะมีให้เนี่ย หนึ่ง Robux ที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ เนี่ย ได้ เนี่ย แล้วเวลาคนมาซื้อมันจะได้ Robux คนเนี้ย ได้ Robux แบบเนี้ย ลูสแบ็ก แบบนี้เลย โอเค แค่นี้จบครับ